ใครที่มีความทุกข์ใจขายที่ไม่ได้สักทีนะคะ วันนี้ซีร็อกโฉนดเลยค่ะ แล้วก็ตรงมาที่วัดอุทุมพลารามจังหวัดสุพรรณบุรี หรือวัดไผ่แขกแห่งนี้ เพราะที่นี่มีพิธีแช่งโฉนดค่ะ
และตอนนี้นะคะก้อยก็อยู่บริเวณด้านหน้าของหลวงพ่อเสด็จประทานพรแล้วนะคะ เป็นหลวงพ่อห้ามจนค่ะ ซึ่งก็เป็นหลวงพ่อเก่าแก่นะคะ ประดิษฐานอยู่ตรงนี้แหละค่ะ และคนที่เขาอยากจะเข้าร่วมพิธีแช่งโฉนดนะคะ พอเขามาสักการะมาไหว้เสร็จปุ๊บเขาก็จะเอาโฉนดเนี่ยค่ะ ใส่ไว้ตรงพานด้านหน้าเห็นไหมคะเนี่ยด้านหน้าหลวงพ่อเลยค่ะ จากนั้นก็เหมือนกับฝากโฉนดเอาไว้นะคะ แล้วหลวงปู่ก็จะมีการสวดในทุกๆวันเลยค่ะ เพื่อปลดเปลื้อง สิ่งที่เรามองไม่เห็นเนอะอาจจะเป็นคำแช่งคำกล่าวที่แบบปู่ย่าตายายเขาบอกว่าห้ามเอาที่ทางตรงนี้ไปขายกินอย่างเงี้ยค่ะ มันก็อาจจะเป็นอุปสรรคอย่างหนึ่งที่ทำให้เราขายที่ไม่ได้ อันนี้ก็เป็นเรื่องของความเชื่อนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าทำแล้วสบายใจ ไม่มีปัญหาค่ะ
พิธีแช่งโฉนดนี้นะคะ เป็นพิธีเก่าแก่ทำมานานแล้วค่ะ เป็นความเชื่อนะคะ แต่ท้ายที่สุดแล้วเมื่อพระมาสวดเสกแช่งโฉนด ให้ที่นั้นขายได้ไวๆเจอเจ้าของตัวจริงและเข้ามาดูแลพื้นที่ค่ะ
ไหนๆมาที่วัดทั้งทีนะคะมาหาหลวงปู่ดุสิตด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยพี่ก้อยจะลองดูซิว่าเป็นยังไง นี่เอาโฉนดมาด้วย
อ่ะอันนี้เป็นของ
พิธีแช่งโฉนด
ค่ะอันนี้เป็นพิธีแช่งโฉนดค่ะพี่อันนี้ของพี่ขายเองใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อ่ะหลวงปู่จะสวดให้ทุกวันแต่ว่าถ้าจะขายได้เร็วได้ช้าหนูบอกไม่ได้มันขึ้นอยู่กับดวงคนขายแล้วก็ขึ้นอยู่กับที่ที่เราขาย
อืม อา ค่ะ อืม
อ่ะแล้วถ้าคนไหนที่มาทำพอทำสำเร็จแล้วทางวัดจะกำหนดสินบนให้ต้องนำสินบนมาแก้
ค่ะ เออ ค่ะ
สินบนนี่จะมี7อย่าง
มีอะไรบ้างคะ
อ่ะมีเหล้าหงทองกลมหนึ่งลัง
อา
บุหรี่หนึ่งคอตตอนหัวหมูหนึ่งหัวข้าวสาร5
อา
โล10 ถุง แล้วก็น้ำผึ้งหนึ่งขวด
ค่ะ
ไข่เค็มหนึ่งหาบ แล้วก็พวงมาลัยเก้าพวงเจ็ดอย่างเนี้ยก็คือของที่ดิน
อา
เราจะทำตามหน้าที่สวดให้ เป็นประจำทุกวันไอ้ผมเองเนี่ยผมไม่มีความ ไม่มีฤทธิ์มีเดชอะไรหรอกแต่ก็ความศักดิ์สิทธิ์ขึ้นอยู่กับการอธิษฐานของโยมนะแล้วก็ ความศักดิ์สิทธิ์มันก็ บังเกิดขึ้นอยู่กับหลวงพ่อเสด็จประทานพรหรือว่าหลวงพ่อห้ามจนพระศักดิ์สิทธิ์ประจำวัด พอหลวงพ่อองค์เนี้ยท่านฉมังเรื่องที่ดินเพราะเคยมีญาติโยมมาให้ ท่าน ช่วยเรื่องที่เนี่ยไล่ท่านก็สำเร็จไล่ท่าน การสวดเสกแช่งโฉนดเนี่ยโยมมันต้องมีครู นะต้องมีครูแล้วก็ถ้าให้ดีคือเราต้องถวายพระปราอุทิศให้แก่สิ่งลี้ลับสิ่งที่ไม่มีตัวมีตนสิ่งที่มองไม่เห็นที่สถิตอยู่ณที่นั้นอย่างเช่นพี่ปู่ย่าตายายบรรพบุรุษที่เขาห่วงแหนไว้เขายังมีความอาฆาตผูกพยาบาทแช่งลูกหลานไว้ว่าใครเอาที่ดินกูไปขายเนี่ย ก็ให้มันทำอะไรไม่ขึ้นเนี่ยประมาณเนี้ยหนึ่งส่วน และอีกหนึ่งส่วนคือไปซื้อต่อเข้ามา ลูกหลานรักเอามาขาย แล้วเจ้าของที่เจ้าของทางเขาทราบเขาแช้งตามตูดมาอย่างเงี้ยมันก็มี
พิธีแช่งโฉนดนี้นะคะ ก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งความหวังของชาวบ้านค่ะ หลายคนเลือกที่จะมาให้หลวงปู่ดุสิตแช่งโฉนดให้นะคะ ถามว่าขายที่ขายทางได้ไหมหลังจากทำพิธีแล้วบางคนก็ขายได้ภายใน 3 วัน 7 วัน บางคนก็ยังรอเป็นปีก็มีนะคะ แต่ท้ายที่สุดก็เป็นความเชื่อและก็เป็นอีกหนึ่งความหวังของชาวบ้านนั่นเองค่ะ
นะเปิดเงินนะเปิดทองนะเปิดโชคนะเปิดลาภนะเปิดวาสนานะเปิดลาภเปิดสมบัติเปิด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 โลก